แม่งท่านผู้ชมครับ ผมไม่เคยนึกเลยให้ตายโหงตายห่า ว่าไอ้กระทรวงการต่างประเทศไทยแม่งจะเหี้ยขนาดนี้ รวมทั้งอนุทินชาญวีรกูล มันจะโง่อย่างนี้ ท่านผู้ชมเห็นหรือยังว่าไอ้นักการเมืองนี่แม่งทำให้ชาติบ้านเมืองพินาศฉิบหาย หาแต่เสียง อธิปไตยไทยแม่งไม่สนใจเลยแม่งบอกว่าแม้แต่ตารางนิ้วเดียวก็ไม่ยอมเสีย นั่นคือน้ำลายเหม็นเน่าบูดของมันที่มันพูดเพื่อหาเสียง เอาเสียงท่าน อนุทินแม่งไม่กล้ายกเลิก MOU 2543 แต่ก็ส่งนายไชยชนกชิดชอบลูกเนวิน ออกมาพูดแทนว่าต้องยกเลิก MOU 2543 ทำไมมันถึงพูดอย่างนั้น เพราะกระแส MOU 2543 มันแรง มันแรงมันอยากจะได้แสงไง คุณเนวินชิดชอบคุณต้องตบปากลูกชายคุณซะหน่อยไชยชนก คุณเนวินชิดชอบคุณก็เป็นส่วนหนึ่งนะของการที่ทำให้ไทยจะเสียอธิปไตยไปในอนาคตท่านผู้ชมครับฟันธงไม่ได้เลย จารึกไม่ได้เลย ถึงผมตายไปแล้วนี่นะฮะไทยจะเสียดินแดนแน่นอนจาก MOU 2543 ถ้าผมผิดพูดผิด คุณขุดศพผมมาเลย หรือคุณเอาไอ้อังคารถ้าผมเผาผมจะสั่งลูกชายผมทิ้งเอาไว้ เก็บไว้ส่วนหนึ่งถ้าผมพูดผิดในอนาคตข้างหน้า ไม่เกิน 10 ปีข้างหน้านี้ ถ้าไทยไม่เสียดินแดนเพิ่มเติมจาก MOU 2543 ให้เอาอังคารของผมที่เผาแล้วเนี่ย เอาไปเทลงชักโครก มันโทษนะท่านผู้ชมมันเหี้ยกันจริง ๆ เมืองไทยมีทหารที่รักชาติรักบ้านเมืองไหมผมถามดิที่รักอธิปไตยไหมที่ไม่ยอมเสียดินแดนไหมถ้ามียึดอำนาจแม่งเลย เตะไอ้พวกนักการเมืองส้นตีนพวกนี้ออกไป ยุบกระทรวงการต่างประเทศ จับไอ้ประสาทวินิจฉัยขึ้นดำเนินคดีข้อหาขายชาติ แล้วเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศระดับอธิบดีกรมสนธิสัญญาเอามันขึ้นศาลข้อหาขายชาติ ยึดอำนาจมาเลย ผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง ถ้ายังมีนักการเมืองบริหารชาติบ้านเมืองอยู่ มีอำนาจตามกฎหมาย เมืองไทยแม่งชิบหายตายโหง เรือหายตายโหง ท่านผู้ชมครับ นี่คือความเจ็บช้ำน้ำใจของผม